ปากกา นี่คือเครื่องใส่หมึกของไส้ปากกา หลอดพลาสติก จะถูกลำเลียงด้วยคีบหมึกใส่ในหลอด แล้วก็ติดหัวปากกาเข้าไป หัวปากกาเล็กๆเหล่านี้ ทำมาจากโลหะทังสเตนที่แข็งแรงมาก จากนั้น เอาไส้ปากกาเข้าเครื่องเหวี่ยงเพื่อให้น้ำหมึกไหลออกจากหลอดเข้าสู่หัวปากกาอย่างสม่ำเสมอ ส่วนด้ามหัว และด้ามปากกาจะทำจากพลาสติก
ปากกาที่นักเรียนใช้อยู่ตอนนี้ทำมาจากอะไรลูก ใครตอบได้
พลาสติก
หนึ่งพลาสติกสอง
โลหะ
สามมีอีกไหม
เหล็ก
ทำมาจากน้ำหมึกซึ่งเป็น
เคมี
เคมีหมดหรือยังทำมาจากอะไรอีก
ใน ของ
อะไรคะ
ทำมาจาก
มีอะไรติดอยู่เนี่ย
กระดา
สติกเกอร์เป็นอะไรคะ
ษ เป็น
เป็นกระดา
กระดาษ
ษใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนรู้ไหม กว่าที่จะเป็นปากกามาให้นักเรียนใช้อยู่นะตอนนี้ ใครรู้บ้างว่า มีผู้เกี่ยวข้อง หรือ ใครมีส่วนร่วมในการเอาปากกาแท่งนี้มาวางให้กับนักเรียนได้ใช้ตรงนี้บ้าง
มีส่วนร่วม
ใช่ ใครบ้างคะ
ผมผู้ผลิต
ผู้ผลิตเก่งมากค่ะ มีผู้ผลิต ใครอีกคะ
ผู้ขาย
ผู้ขาย
ผู้นำผู้ได้เงิน
ผู้ได้เงินคือผู้อะไรล่ะ
ผู้ขาย
ผู้ขาย
ผู้นำเข้าประเทศ
ผู้นำเข้า นำเข้า
ผู้ขนส่งด้วย
ผู้ขนส่ง ผู้ขนส่ง
ผู้ผลิต
ผู้ผลิตนี่ไปแล้ว
ผู้กำหนด
ผู้กำหนดอะไรล่ะลูก
กำหนดการ
กำหนดราคา
ประกาศ กำหนดการ
กำหนดราคาหมดหรือยัง
สั่งการ
มีใครเกี่ยวข้องอีกคะ กว่าที่จะปากกามาเราได้เขียนอยู่ตอนนี้น่ะ
หัวหน้า สอง ความคิด
ใครเอาปากกามาวางไว้ตรงนี้ให้เราได้ใช้ได้เขียน ฮะ ครู
ผู้ผลิต
ผู้ผลิตไปแล้วค่ะ
เข้าไปแล้ว เขานำการคนสร้าง
ถามนักเรียนหน่อยว่า
ผลิตหมึก
บอกครูซิว่าปากกาแท่งนี้ ใช้ประโยชน์อะไรบ้าง
เขีย
หนึ่งล่ะเขียนอะไรล่ะคะ
นภาษาไทย
เอาไว้เขียนงาน
เขียนหนังสือ
เขียนหนังสือ
สมุดวาดรู
วาดรู
ป
ป
สมุดฮะ สมุดสอบ
เขียนสมุด
เขียนรายงาน
เอาไว้ทำอะไรอีกคะปากกา
การสอน
เอาไว้สอบ เอาไว้สอบ
รอบ นักเรียน
เอาไว้ทำอะไรอีกคะปากกา
สัญลักษณ์
ประโยชน์ของมันนะลูก ที่มันสร้างสรรค์หน่อยเป็นประโยชน์ยังไงปากกาที่นักเรียนใช้อยู่ตอนนี้เนี่ย
นอกจากเอาไว้เขียนเอาไว้วาดรูป
แล้วมันมีอะไรอีกเยอะแยะเลยค่ะ ช่วยกันคิดหน่อย
ระบายสี
อ่า
เอาไว้ระบายสี เอาไว้ตกแต่ง ตกแต่ง
หมดหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องของประโยชน์ของปากกา ประโยชน์ของปากกา 1. ตกแต่ง 2. ย้อมสีผ้าได้ 3. ระบายสีได้ 4. เขียนสมุด 5. ใช้ในการสอบ 6. วาดรูป 7. เขียนงาน 8. เขียนรายงาน 9. ประดิษฐ์ สังเกตรายละเอียด 1. สี
ใช้หมึกทำ เสื้อ เขียนมือได้ ใช้วาดรูปได้
ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับ
ถามนักเรียนว่า แม้แต่ปากกาเนี่ยมีคุณค่าไหมคะ
มีค่ะ
คุณค่าของปากกาหรือประโยชน์ของปากกาคือเอาไว้
เขียน
ถามหน่อยว่านักเรียนขาดปากกาได้ไหม
ไม่
แสดงว่าปากกามีประโยชน์ไหม
มี
แล้วนักเรียนล่ะมีประโยชน์ยังไงบ้างกับผู้ปกครอง
ช่วยพ่อแม่ทำงาน ช่วยพ่อแม่ตกเบ็ดไถที่จะทำได้
แบ่งเบาภาระเท่าที่จะทำได้
ถูบ้าน
ช่วยงานพ่อแม่
ทำอาหารให้พ่อแม่กิน
ทำอาหารให้พ่อแม่กินจูเนียร์
นึ่งข้าว ทำ ทอดช่วยพ่อ ตกเบ็ดช่วยแม่
ตกเบ็ดช่วยแม่
ขับรถไถช่วยพ่อหรือทำงานช่วยพ่อแม่
สุดยอดเลย
ตาก
ตากเสื้อผ้าเอาอันนี้แหละคือคุณค่าของนักเรียน แต่นักเรียนอย่าลืมนะ นักเรียนมีหน้าที่ด้วยนะ หน้าที่ของนักเรียนคืออะไร
เรียน
เรียนหนังสือและเป็นคน
ดี
เชื่อฟัง
พ่อแม่
ครูบาอาจารย์ ถ้านักเรียนทำได้แค่3อย่างนี้ ก็ถือว่านักเรียนมีคุณค่าและสร้างคุณค่าให้กับครอบครัวแล้วนะคะ งั้นชั่วโมงนี้ก็เก็บไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
หน้า